สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องข้าวข้าวและพี่ข้าวค่ะ วันนี้เราอยู่บรรยากาศภายในห้องผ่าตัดเลย เราจะมาให้ดูกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นภายในห้องผ่าตัดค่ะ แล้วทำไมห้องผ่าตัดของเราเนี่ยคนไข้นอนหลับนิ่งสบายไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์น้องข้าวด้วยนะ เคสนี้นะเป็นเคสอะไรเอ่ยคุณผู้ชมคะมีซิลิโคนแบบนี้ พอจะเป็นเคสตัดแต่งหนังหน้าท้องได้ไหมอ่ามันเป็นเคสอะไรคะคุณผู้ชมคะเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้น้องข้าวด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์ให้กันด้วยนะวันนี้เป็นเคสเสริมหน้าอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วทักทายน้องข้าวด้วยนี่คุณผู้ชมจ๋าเห็นไหมคะว่าคุณหมอเนี่ยมีการเปลี่ยนถุงมือนะคะ ทุกรอบที่จะสัมผัสตัวซิลิโคนเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิค one touch ค่ะ เทคนิค one touch เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ sterile มากที่สุดค่ะ เป็นการที่ผ่าตัดโดยปลอดเชื้อนะคุณผู้ชมและนี่ก็คือหน้าตาของซิลิโคนที่จะใส่เข้าไปในหน้าอกของคนไข้วันนี้นะจ๊ะนี่ค่ะ เป็นถุงนมนะคะของอะไรเอ่ยเป็นถุงนมของอะไรเอ่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้น้องข้าวด้วยนะคอมเมนต์ให้น้องข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ดูซีซีไปพร้อมกันด้วยนะ โอ้โห นี่เห็นซีซีชัดเจนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซิลิโคนทุกตัวเนี่ยจะมีซีซีกำกับอยู่ในตัวซิลิโคนเลยนะเขาก็จะกำกับแบบนี้คุณหมอก็ต้องมีการเช็คมีการ คิว ซี ซิลิโคนก่อนนำซิลิโคนเข้าไปในยัดในร่างกายของคนไข้ก็ต้องมีการนะคะชุบน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนคุณหมอบีบนะมันยืดหยุ่นดีมากแล้วมันก็คืนทรงได้ดีมากๆมันไม่มีมันไม่มีการเสียทรงเสียรูปไปเลยนะไม่ผิดรูปเสียทรงใดๆทั้งสิ้นนะความยืดหยุ่นเนี่ยเหมือนนมเราจริงๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
หลายๆคนบอกว่าเวลาใส่ซิลิโคนเข้าไปในนมเนี่ยนมจะแข็งไหมคะนมจะเป็นหัวเข่าไหมคะแฟนจับไปแล้วเหมือนจับหัวเข่าไหมคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูตอนที่คุณหมอจับคุณหมอขยำนะมันนุ่มนิ่มไปตามมือคุณหมอเลยและยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้เรายังมีเทคนิคอื่นเพิ่มเติมนะคะเรียกว่าเป็นเทคนิคนะคะ กรวยอ่า
เป็นเทคนิคที่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าหลายๆคนนะอยากทำมากเพราะว่ามันฟื้นตัวไวแล้วมันก็เจ็บน้อยด้วยนะคะคุณหมอจะตัดแบบนี้ใหม่ทุกๆเคสเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
จ้ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่แล้ว ยังไง
กรวยมันใช้ได้นะคะเคสต่อเคสเท่านั้นมันไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะว่ากรวยเนี่ยลักษณะพิเศษของเขาเลยนั่นก็คือเขาจะมีความหล่อลื่นเวลาที่เราใส่ถุงนมเข้าไปจะจริงหรือเปล่าเราต้องรอดูนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าพอหลังจากที่คุณหมอใส่ถุงนมเข้าไปนะคะซึ่งถุงนมเนี่ยข้างในถุงนมมันจะเป็นในส่วนน้ำยาฆ่าเชื้อ
เท่านั้น ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ จ้า ใช่แล้ว
ใส่เข้าไปแล้วนะคะถุงกรวยเนี่ยมันจะมีความ
เรียกได้ว่า
ยืดยืดหยุ่น
เรียกว่ามันเกิด
จะมีน้ำหล่อลื่นจริงหรือเปล่า
มันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นสักอย่างเนาะ
เออเรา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 ต้องรอดูนะคะคุณผู้ชม
มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้ไง
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นใครรอชมใครรอดูว่าใช้กรวยแบบนี้แล้วยัดถุงนมได้เร็วจริงไหม
ต้องรอดู
คุณหมอคุณหมอบีบแค่สองนิ้วจริงไหม
ใช่แล้ว
ให้กดหนึ่งเข้ามาให้เราดีกว่า
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะขออนุญาตคุยกับคุณหมอนิดนึงได้ไหมเพราะว่าปกติเลยคุณผู้ชมคะ
ได้ได้
การทำหน้าอกนะคะที่คิวคลินิกของเราเนี่ยบอกเลยว่า
โอ้ อ่ะยังไง
เรามีหลายเทคนิคด้วยกันไงเรามีเทคนิค one touch แล้วก็มีเทคนิคนะคะที่เราใช้กรวยนะ
ใช่แล้วค่ะพี่ข้าว อ๋อ โอ้แน่นอน
แต่การที่เราใช้กรวยเนี่ยอยากให้คุณหมอนะลองลองลองออกแรงหน่อยเอ
นี่นี่ ค่ะ เออเดี๋ยวเราดูพร้อมกันตอนที่คุณหมอใช้นิ้วสองนิ้วบีบจั่วจั่วจั่วไปที่กรวย
อ ถูกต้องถูกต้อง อืมอืม เออ
ซิลิโคนมันก็ไหลออกมาปรุดๆแบบนี้เลย
เออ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 
คุณผู้ชมจ๋าเห็นไหมคะเห็นไหมคะคุณหมอพยายามโชว์สองนิ้วนี่นี่ดูนิ้วผมนะ
สองนิ้วสองนิ้วเออเออเออ
สองนิ้วผมนะผมบีบสองนิ้วไปแล้วนะครับโอ้
เออ เออ
ผมใช้สองนิ้วผมบีบที่กรวยแล้วซิลิโคนมันก็ไหลออกมาแล้วแบบนี้เลยนะครับ
ครับ ถูกต้องแล้วครับแล้วหลังจากนั้นนะคะถ้าหากว่าเรานะคะใส่ถุงนมเข้าไปเนี่ยเราใช้แค่นิ้วสองนิ้วแล้วก็สามารถบีบถุงนมออกมาได้แล้วนะคะ
ผมออกเออเออ ครับครับ ครับ เออเออ เออผมออกแรงนิดเดียวเองครับซิลิโคนมันก็ไหลออกมาแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าคุณหมอนะคะไม่ต้องออกแรงเยอะเลยครับเราใช้แค่สองนิ้วนิดเดียวนะคะใช้แรงแค่นิดเดียวจากปลายมือเราก็สามารถที่จะบีบถุงนมออกมาได้แล้วอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า จ้า โอ้มันปรุดๆเลยมันปรุดๆเลย
ถูกต้อง
รอเธอกลับมาสวัสดีค่ะกดหนึ่งดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กดหนึ่งเรียกคุณผู้ชมท่านอื่นมาด้วยนะ
อ่า ใครอยากเห็นกดหนึ่งเข้ามาหน่อยเร็วคุณผู้ชมใครอยากดูกดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะ
จ้า ค่ะ
บีบออกมาให้ดูได้แค่เล็กน้อยนะแต่ถ้าจะให้บีบออกมาทั้งสี่คนเดี๋ยวต้องไปดู
เออ โอ้ โอ้โอ้ตาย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 
เดี๋ยวต้องไปดูตอนที่ใส่เข้าไปข้างในดีกว่า
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมนะใครอยากเห็นบ้างไหมใครอยากดูกดหนึ่งเข้ามาให้หน่อยเร็วคุณผู้ชมกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งเลยกดหนึ่งเลย
อ่ะ ค่ะ กดหนึ่งจ้ะกดหนึ่งจ้ะคุณพี่เชอรี่กดหนึ่งมาแล้วค่ะคุณผู้ชมท่านอื่นกดหนึ่งให้น้องข้าวกับพี่ข้าวด้วยนะเดี๋ยวเราจะให้ดูทุกขั้นตอนเลยว่าการใช้กรวยเนี่ยมันดีสมคำล่ำลือมันดีกับการที่เราพูดแบบให้ฟังหรือเปล่า
อืม ใช่แล้ว
มันดีจริงหรือเปล่าเราให้ดูทุกขั้นตอนจริงๆเนาะ
ถูกต้องแล้วนะคะการเสริมหน้าอกค่ะคุณผู้ชมขาถ้าหากว่าเรานะคะเลือกใส่ซิลิโคนตัวไหนตอนที่เราทำเราก็ต้องได้ซิลิโคนตัวนั้นนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าน้องข้าวว่าขั้นตอนในการใส่ขั้นตอนในการยัดเนี่ยมันจะง่ายดายขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเราจะขออนุญาตนับเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนช่วยกันนับไปพร้อมกันนะคะเริ่มเลยแล้วกันคุณผู้ชมขานับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่ง
เป็นยังไง
หนึ่งจริงๆด้วย
มันเหมือนเราลงจากสไลเดอร์ไหมรุ่มเดียว
เออเออ มันเหมือนเราสั่งขี้มูกไหม
เออ
แบบ
ใช่
อย่างเดียวก็
มันเหมือนกับเวลาที่เราไปสวนสยามคุณผู้ชมคะเราลงจากในสวนสไลเดอร์มันบลุ๊บเดียวเราก็ลงไปถึงน้ำเลยอะ
เออเออเออ ค่ะ เออ
เนาะ มันตื่นเต้นแค่แป๊บเดียวแล้วก็เสร็จเลยเรียบร้อยเลย่ดูดิ
ใช แล้วเรียบร้อยเลยคุณผู้ชม
แล้วนมสวยมาก
ซิลิโคนเข้าไปปุ๊บนมตั้งเต้านมสวยจากคนที่ไม่มีนมก็มีนมเลยทันที
ใช่ จากคนที่เนื้อนมเดิมน้อยมาก
ค่ะ
จากคนที่เนื้อนมเดิมคือต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่พอหลังจากที่เราเสริมใส่เข้าไปแล้วนมคือชิดสวยมากน้องข้าว
ยังอ่ะ ค่ะ
นมชิดมากนมชิดนมสวยนะคะแล้วก็มันดูเต่งตึง้ตั้งเต้ามากนะ
จ้ะ โอ ย ค่ะ
แล้วที่สำคัญเห็นไหมคะว่าตำแหน่งที่คุณหมอเขาวาดรูปนะตำแหน่งซิลิโคนอยู่พอดีเลยตำแหน่งซิลิโคนคือไม่ได้อยู่ว่าเกินขอบเขตมากจนเกินไปมันจึงทำให้นมของเรานะมันสวย
ค่ะค่ะ เออมัน ค่ะ ใช
แล้วก็บึ้มขนาดนี้นะคะตอนนี้ยัดแค่ข้างเดียวนะ
่ ค่ะ อ๋อข้างนู้นที่ยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ได้รูปยังไม่ได้ทรง
ยังไม่ได้ยัดยังไม่ได้ยัดใครอยากเห็นอีกข้างหนึ่งไหม
อ๋อ เออยังอ่ะ
ใครอยากเห็นอีกข้างหนึ่งไหมคุณผู้ชมใครอยากเห็นอีกข้างหนึ่งนะคะพิมพ์มาหน่อยว่าสุดปัง
ค่ะ เออ
ใครอยากเห็นพิมพ์มาหน่อยว่าสุดปังคุณผู้ชมค่ะมันจะได้เปิดการมองเห็น
เอ๊ะเขาบอก ใช่เขาบอกว่าถ้าพิมพ์สุดปังเนี่ยมันจะเกิดเปิดการมองเห็นให้เรานะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แล้วมันก็จะอัปเดตมันก็จะเด้งที่หน้าเฟซคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ใช่แล้ว
ให้พิมพ์คำว่าสุดปังเข้ามาหน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยเดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่านะคุณผู้ชมนี่ถุงกรวยดูซิว่ามันขาดไหมคุณผู้ชม
อ๋อ
ดูกรวยซิว่ามันขาดมันฉีกไหม
อันนี้คือถุงกรวยที่เราใช้เนาะน้องข้าวเนาะ
จ้าจ้า
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าก่อนที่เรานะคะจะเอาถุงกรวยออกมาเนี่ยเขาจะซีลไว้ในถุงแบบนี้นี่นี่
ค่ะ เออเออนี่
เขาจะซีลไว้ในถุงแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมซึ่งจะเป็นการซีลที่
จ้าจ้าจ้า
sterile มากๆเลยนะ
เอาสุดปัง
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะคะเราจะต้องซีลแบบ
ค่ะ
sterile แล้วเห็นไหมเนี่ยปากกรวยอันเนี้ยที่เราตัดออกมาจะเป็นพลาสติกใสๆแบบนี้เลยนี่ที่เราตัดออกมานะคะคือเราต้องตัดใหม่ทุกเคสนะเพราะว่าแต่ละเคสใส่ซิลิโคนไม่เหมือนกันไง
ค่ะ เออเออ จ้าจ้าจ้า จ้า ใช่ ใช่ค่ะ
จะให้เราใช้ซิลิโคนอันเดิมก็ไม่ได้อย่างบางคนเนี่ยใส่ห้าร้อยแต่จะมาใช้นะคะกรวยนะของคนที่ใช้ไปแล้วสี่ร้อยซีซีก็ไม่ได้นะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
มันจะบีบไม่ออกนะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยกรวยนะคะเราต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ
ใช่ ค่ะ
หนึ่งคน
เออ
ต่อหนึ่งกรวย
เอาจริงปะ
หนึ่งคนต่อหนึ่งกรวยแต่สามารถใส่ได้สองข้าง
แอบเอาไปล้างมาให้คนไข้ใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยเนาะ
เราไม่รู้คุณผู้ชมค่ะว่าที่อื่นเขาทำยังไงแต่ที่เรานี่ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
สะอาดหมดจดอย่างแน่นอนนะคะเราเปิดให้ดูทุกผู้ชมนะคะทุกๆขั้นตอนแบบนี้เลยนะอ่ะเรามาดูน้องนมเดิมก่อนทำกันบ้างดีกว่านะน้องข้าวอันนี้คือหน้าอกเดิมก่อนที่จะเสริม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ได้ <laughs> อ่ะ <laughs> ได้เป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> เออ
มันกลับหัวครับผมเออ
เราเล่นมุกกันเปล่าครับ
เมื่อกี้นมมันกลับหัวครับคุณผู้ชมนี่
เออ <laughs> ค่ะ
อันนี้คือหน้าอกเดิมก่อนเสริมครับ
ค่ะ
เป็นคนที่เริ่มเดิมน้อยครับผม
เออ
คุณแฟนเห็นแล้วตกใจ
นึกว่ามีเพื่อนบอยด้วยกัน
ใช่แล้วพอเวลาใส่เสื้อกล้ามโอ้ถ้ามีกล้ามอีกนิดนึงนึกว่านักมวยเลยนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เลือกมาเสริมหน้าอกเพราะว่าอยากเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
ครับ เออ <laughs> ค่ะ ใช่
อยากใส่เสื้อผ้าให้สวยๆอยากใส่เสื้อสายเดี่ยวแล้วโชว์เนินหน้าอกได้นะคะ
ค่ะ เออ
แต่พอหลังจากที่ทำแล้วใส่ทั้งสองข้างจะสวยจะปังขนาดไหนทุกคนช่วยกันพิมพ์สุดปังเข้ามาหน่อยน้องข้าวทักทายลูกเพจหน่อยเร็วตอนนี้ทั้ง
จ้ะ นี่ ได้ คุณกัน ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านคน
ได้คุณกาญจนาบอกว่าสุดปังค่ะ
น้องข้าวทักทายกันหน่อย
คุณพี่กำไรก็บอกสุดปังคุณมิตรก็สุดปังคุณมินาชนะก็สุดปัง
โอ้ อืม
คุณเจนนี่ก็สุดปัง
เออ
อะไรเนี่ย คุณเทลนี่ก็สุดปังโอ้โอ้
เออ เออเออ
สวยวสันคุณมินาชนะนะ คุณขอบคุณที่ฟ้าให้เราได้มาเจอกัน คุณวาวาก็มาแล้วหนึ่ง คุณรอเธอก็มาแล้วหนึ่ง
อืม
คุณเพื่อนบ้านก็มาแล้วหนึ่งโอ้ย
ค่ะ มาแล้วทุกคนเข้ามากันอย่างพร้อมเพรียงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมทักทายกันได้นะใครที่มีคำถามข้องใจอยากถามอะไรเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เนื้อนมเดิมคุณเป็นแบบนี้ไหม
อ่า
หน้าอกเดิมคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าหน้าอกเดิมคุณเป็นแบบนี้ไม่เพียงแค่คุณเพื่อนรอบข้างรอบตัวที่เป็นแบบนี้แท็กเขาเข้ามาดูกันได้เลยเออ
ค่ะค่ะ จ้ะ แท็กกันเข้ามาหน่อยหรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยากทำค่ะ แต่คุณแฟนเนี่ยไม่ให้ไม่อนุญาตให้ทำเลย
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้ทำเลยนะ ก็แท็กคุณแฟนเข้ามาดูเลย เพราะว่าการเสริมหน้าอกทุกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มันปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งที่คิวคลินิกเนี่ยมาตรฐานห้องผ่าตัดมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลชั้นนำการผ่าตัดเสริมหน้าอกของเราเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้ว
เรามีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ด้วย
มันปลอดภัยแน่นอนน้องข้าวนะคะแล้วที่สำคัญนอกเหนือจากความปลอดภัยที่เราใช้เป็นวิสัญญีแพทย์นะคะแล้วก็การที่เรานะคะใช้เป็นศัลยแพทย์ตรวจเฉพาะทางเนี่ยเรายังมีกล่องนะคะที่เมื่อวานเราไลฟ์สดกันให้ดูกันด้วยคุณผู้ชมอ่าอันนี้คือหน้าอกนะคะที่ใส่ไปแล้วหนึ่งข้างแต่อีกข้างหนึ่งคือยังไม่ได้ใส่นะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ ค่ะ จ้ะจ้ะ นี่ ค่ะ ใช่ จ้ะ
เห็นไหมคะว่านมสวยมาก นมมันเต่งตึงตั้งเต้ามากนะคะ
ค่ะ
จากก่อนทำที่เนื้อนมเดิมน้อยเลย แต่พอหลังจากที่เสริมไป
ใช่
โอ้โห นมหนุ่มนมสวยมากเลยเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะดูกันดีกว่าน้องข้าว
ใช่
ว่าทั้งสองข้างใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ นี่นี่
ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเช็คซิลิโคนกันก่อน
อ่ะ
อันนี้คือเป็นธรรมเนียมของคิวคลินิกนะน้องข้าว
พี่ประภา อะไรเนี่ย พี่ประภาวีนะ ถามว่าซิลิโคนของอะไรคะ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย
ให้พี่ประภาวีดูเลยว่าซิลิโคนของอะไรทุกคนจ๋าใครที่เข้ามาใหม่นะคะยังไม่เห็นซิลิโคนเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูซิลิโคนกันก่อนนะคะว่าเคสนี้เนี่ยใช้ซิลิโคนอะไรเคสนี้นะคะ
ค่ะ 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 เออ
ใส่เป็นซิลิโคนของยี่ห้ออะไรนะ
นี่
เห็นแล้วช่วยกันทายเข้ามาหน่อยเร็ว
ใครเห็นแล้วว่าเป็นยี่ห้ออะไร คอมเมนต์เข้ามาให้เราสองข้าวด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ข้างที่ยัดไปแล้ว สี่ร้อยซีซีนะ
เมื่อกี้สี่ร้อยหรอ
ใช่เมื่อกี้ สี่ร้อยแต่ทำไมข้างนี้ใส่เท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชม
เออ
คอมเมนต์เข้ามาให้หน่อย คอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ คอมเมนต์เข้ามาให้เราหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
ที่คลินิกผ่าตัดแล้วใช่ค่ะคุณมิสโดนัทมาได้เลยนะใครอยากเสริมหน้าอกนะคะใครอยากทำศัลยกรรมต่างๆก็สามารถมาที่คิวคลินิกได้เลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว
ตอนนี้ตัวเองจ๋าคุณหมอกำลังเช็คแล้วก็ตรวจสอบถุงนมอยู่เนาะคุณกาญจนาสวัสดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะดูกันเลยตัวเองว่าเคสนี้เนี่ยใส่ซิลิโคนอะไรใครดูแล้วช่วยกันทายเข้ามาหน่อยเร็วเดี๋ยวใครทายถูกให้ส่วนลดสิบบาทสำหรับเสริมหน้าอกเร็ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย เออ หรือว่าให้ผ้าก๊อซดีกว่า
เออ
ส่งผ้าก๊อซให้เลย ดูแล้วเวลาตอนที่คุณหมอจับคุณหมอบีบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันคืนทรงคืนรูปดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม หลายๆคนบอกว่าเวลาแฟนหนูเป็นคนซาดิสมากเลยค่ะ บีบนมทีเหมือนจะฆ่าหนูนะคะ นมหนูจะเสียรูปเสียทรงไหม นี่ค่ะ ดูคุณหมอบีบนะ บีบยังไงมันก็ไม่เสียรูปเสียทรง มันก็คืนรูปคืนทรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเฉลยก็ได้นะ ถุงนมนะ ตัวนี้เป็นของโมติว่า
โอ้โหเมื่อกี้เห็นคนทายเข้ามาเกือบแสนกว่าคนว่าโมติว่าถูกต้องใช่ไหม
อ่ะ ใช่ ใช่
ถูกต้องเลยแล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าครับประมาณหนึ่งล้านคนถูกต้องเหมือนกันใช่ไหม
เออ ถูกต้องถูกต้องเลยเก่งมากเลย
ถูกต้องเลยโอ้ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะ สวัสดีคุณทิพย์จากเมืองทิพย์ด้วย
สวัสดีนะคะทุกคอมเมนต์ทิปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคอมเมนต์ทิปที่ทักทายกันด้วยจ้าอุ้ย
จ้า
เราดูถุงนมกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่นี่เห็นไหมเห็นถุงนมไหมคะเวลาที่เราใส่เข้าไปในกรวยแต่เราก็ยังเห็นผิวมันอย่างชัดเจนนะน้องข้าวอื่
ค่ะ ค่ะ ใช มันก็ยังเห็นอยู่เลยว่าอันไหนเป็นด้านหน้า
ม
อันไหนด้านหลังนะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
คุณหมอก็มีเช็คนี่นี่นี่ดูสองนิ้วของผมอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมจะบีบให้ดูนะ เวลาบีบมันก็ลื่นมากเลยนะพี่ข้าว
ใช่ครับเพราะว่าข้างในกรวยเนี่ยมันมีปฏิกิริยากับในส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อที่เราใส่ไปครับมันก็เลยทำให้การบีบของเราใช้แค่พลังสองนิ้วครับมันก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่ถุงนมเข้าไปได้อย่างง่ายดายเลยครับคุณผู้ชม
เออ ครับ เออ ครับ ครับดูที่กลวยของผมเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นกลวยของผมไหมครับ
ครับเห็นไหมครับ
มีเมือกเมือกออกมาแบบนี้ด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ครับกลวยผมมันพร้อมที่จะจ่อบริเวณปากแผลแล้วครับใครที่อยากเห็นนะคะตอนที่กลวยจ่อครับใครอยากเห็นกลวยจ่อครับให้กดแชร์หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ กด กดแชร์ไปให้ผมหน่อยครับตอนนี้ผมบีบกลวยโชว์จนเมื่อยหมดแล้วครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
พลังของผมนะครับสองนิ้วนะคะสองนิ้วของผมมันจะทำให้กลวยเสร็จได้หรือเปล่าครับต้องรอชมกันคร
ครับ เออ ครับ ต้องรอชมคร
ับเอั
บ งั้นใครอยากเห็นข้างที่สองกดหัวใจหน่อยครับผม
อ กดหัวใจนะครับแต่ก่อนที่จะเห็นท่าที่สองให้ดูหน้าอกเดิมก่อนทำก่อน
เราเหมือนคนเพื่อชีวิตอยู่นะเออ
เออเออ
เหมือนไอ้หนุ่มเพื่อชีวิตตอนเนี้ย
ถูกต้องนะคะ
ความรู้สึก
ทุกคนเข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดแชร์หน่อยสิคุณผู้ชมค่ะกี่คนแล้วน้องข้าวตอนนี้
ค่ะ หนึ่ง หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นคน
หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นคนหนึ่งล้านเก้าแสนละเกือบจะครบสองร้อยล้านแล้วคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ไหมถ้าครบสองร้อยล้านเดี๋ยวให้คุณหมอบีบแต่ถ้าไม่ครบก็ไม่ต้องบีบเลยให้คนไข้ลุกกลับบ้านใช่
เป็นหนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนละ ก็ค้างไว้แบบนี้ ก็ปิดเย็บเลย
นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าการที่เราใช้กลวยมันง่ายดายมากนะน้องข้าวแต่มันจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวต้องให้คุณหมอบีบให้ดูเลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วช่วยกันนับเลยค่ะ
อ่ะ งั้น ค่ะ เริ่มค่ะ นับหนึ่ง หนึ่งจริงๆ
แค่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งวินาที
บอกแล้วมันเหมือนกับเวลาที่เราลงสไลเดอร์อะ
ใช่
ปุ้มเดียวเราก็เสร็จเลย
มันปรุ่มเดียวจริงๆค่ะคุณผู้ชม
มันบุ้มเดียวคุณผู้ชม
แล้วไม่มีการงัด ไม่มีการดัน ไม่มีการกระแทก
ใช่ค่ะ
ไม่มีการเซาะ ไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะพี่ข้าว
โอ้ โอ้โห มีฉีดไขมันหน้าอกไหมคะมีค่ะแต่แนะนำว่าเสริมซิลิโคนก็จะดีกว่ามันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตด้วยนะคะ
นี่ ใช่แล้วพอเสริมซิลิโคนเข้าไปปุ๊บ
เราไปดูฝั่งนู้นไหมน้องข้าวจะได้เห็นกันชัดๆเนาะให้ดูรูปก่อนทำก่อน
ได้ ได้เลย อย่าเพิ่งออกไปไหนคุณผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าอกหลังยัดซิลิโคนเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะผม เดี๋ยวเราให้ดูกันว่ายัดเสร็จทั้งสองข้างแล้วจะออกมาสวยเป๊ะขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรานะคะให้ดูกันเลย
ให้ดูแบบหน้าตรงน้องข้าวเพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นความชิดโอ้โห
นี่ วู้นี่
สวยมากอ่ะอ่ะ
ล่องนมมาแล้
ขออนุญาตให้ดูแบบประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะนี่นะคะนี่นี่เห็นไหม
ว ค่ะ
สวยมากคุณผู้ชมค่ะ
แล้วนมตั้งเต้าเลยเนาะพี่ข้าวเนาะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหดีงามมากทำไมวันนี้ไม่มีเบตาดีนเคสนี้ใช้เป็นตัวโมติว่านะคุณเมย์จะไม่มีเบตาดีนนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณเมย์อยากได้เบตาดีนแชร์เลยเดี๋ยวข้าวส่งไปให้
ทุกอย่างมันดีมาก
แชร์เลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยากได้อะไรในห้องผ่าตัด
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวเราส่งให้ อยาก
เดี๋ยวส่งให้
อยากได้นาฬิกาค่ะได้
เดี๋ยวส่งให้
อยากได้เครื่องดมยาค่ะให้ไหม
อยากได้สีห้องผ่าตัดเดี๋ยวส่งให้เลยพิมพ์มาอยากได้อะไรบอกมา
เดี๋ยวส่งให้อุ๊ย สวยทุกมุมจริงๆเลยนะพี่ข้าว
ชิดกันมากเขาบอก
แล้วที่ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมคะ มันแบบไม่มีเลือดออกมาให้เห็นเลย
ถูกต้องน้องข้าว
บอกเลยว่าเคสนี้ใส่ซิลิโคนไม่เท่ากันใช่ไหมพี่ข้าว
อ่ะน้องข้าวงั้นเดี๋ยวให้ดูหน้าตรงอีกรอบหนึ่งได้ไหมให้ดูหน้าตรงอีกรอบหนึ่งให้คุณผู้ชมทายมาได้ไหมว่าข้างไหนใส่เล็กใส่ใหญ่กว่ากันอ่ะคุณผู้ชมจ๋าทุกคนที่ดูอยู่นะตอนนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนเนี่ยช่วยทายกันเข้ามาหน่อยตัวเองว่าข้างไหนที่ใส่เล็กกว่าข้างไหนที่ใส่ใหญ่กว่า
เออเออได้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  ได้จ้ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมคะว่าหน้าอกเดิมเราไม่เท่ากันเนี่ยเราก็สามารถปรับให้มันดูใกล้เคียงกันได้นะคะมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะปรับให้มันดูใกล้เคียงกันได้นะอ่ะโอ้โหมีคอมเมนต์มาเยอะมากว่าข้างนี้เลยค่ะนี่นี่นี่ข้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ข้าง
ข้างซ้าย
ซ้าย เออ
ข้างซ้ายคนไข้มีคนบอกว่าข้างซ้ายใส่เล็กกว่าค่ะข้างขวาใส่ใหญ่กว่าจะถูกหรือเปล่าน้องข้าวช่วยเฉลยหน่อยเร็ว
ค่ะ อ่า ได้เลย
ถูกต้องแล้วนะคะข้างนี้คุณผู้ชมนี่ข้างนี้
ค่ะ นี่ ใส่
ข้างนี้ใส่สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ใส่สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ส่วนฝั่งนี้ใส่สี่ร้อยซีซ
โอ้โห ใส่ต่างไซส์ต่างขนาดแบบนี้เราคิดเงินเพิ่มไหมจ๊ะ
ี ไม่คิดเงินเพิ่มเพราะว่าหน้าอกเดิมแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเราก็จะต้องปรับให้มันดูใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นพี่นอนบอกว่าสวย้มากนะคะพี่เมย์บอกว่าขอบคุณมากค่ะน่ารักมากคุณเมย์เดี๋ยวข้าวส่งไปให้นะในส่วนของเบตาดีนนะคะ
ค่ะ โอ เออ โอเค
ชิดมากโอ้ชิดจริงเสริมที่นี่บอกเลยว่านมชิดนมตั้งนะแล้วก็เห็นอะไรไหมไม่มีอะไร
ไม่มีเลือด
ไม่มีสายเดน
เออ แล้วมันไม่มีเลือดด้วยไง
ไม่มีสายเดน ใช่
โอ้โถเอ
พอมันไม่มีเลือด
้ย ค่ะ
มันก็ไม่มีสาย drain
จ้ะ
เสริมที่นี่สาย drain ไม่ต้องมีสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเคลื่อนไหวตัวเองได้ทุกอย่าง
ค่ะ
และที่สำคัญคือต้องบอกเลยว่าทำไปแล้วไม่เจ็บทำไปแล้วไม่เจ็บเลย
จ้ะ
หลังจากที่เราเสริมหน้าอกไปแล้วนะคะ เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ เพราะฉะนั้นใครอยากมีนมสวยๆแบบนี้จองคิวสิคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ค่ะคุณผู้ชม